สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ
เยอะเยอะ
วันนี้เรามาดูรถของลูกค้าครับ รถลุงไหมครับ ไฟสปอตไลท์เท่มากเลยครับไฟสปอตไลท์
ไม่ได้หรอกแตก
นี่ครับ
มันแตกเด้อ
ไปแต่งครับไปแต่ง
ไม่สู้แล้วแต่ว่าไม่เห็นรอย
เป็นไฟซ้ายครับไฟซ้าย ตายันต่อไฟเรียบร้อยแล้วครับ เปิดไฟให้ท่านผู้ชมดูครับ ไฟหลังก็ติดครับ ไฟหลังติดครับ แจ๋วเลยครับ นี่ครับ
ดูหน้าเลยวะเต็มหมดนะ
ไฟสวยมากเลยครับ ไฟสปอตไลท์
ให้พ่อเองดูดิ
นี่ครับ ไฟเครื่องครับ ไฟเครื่อง
นู่นน่ะเห็นไหม ดูไว้ไหม
อันนี้ไปดูหน้าไว้คิว กันเลย
ดูสิ หน้าสวยไหม โอ้ ก็น่าสวย
ประมาณนี้ครับ ติดไฟเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ